สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับซันนะครับซันอยู่ที่หมอชิต2นะครับตอนนี้คือเราอยู่บริเวณ ขาออกนะครับของ ขนส่งหมอชิต2นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของพี่น้องประชาชนที่กำลังเดินทางไปต่างจังหวัดกันนะฮะ ด้านนี้ก็คือเป็นนี่เห็นไหมเป็นขาออกทั้งหมดนะครับอันนี้ทางขวามือนี้จะเป็นของบริษัทต่างๆนะพื้นที่ต่างๆภาคเหนือภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นของ รถ นี่เห็นไหม นครชัยแอร์นครชัยแอร์อะไรเงี้ยก็จะมารับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวการ <laughs> นั่งรถทัวร์ออกไปต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าเราจะมารีวิวการนั่งรถทัวร์เข้ามานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ นี่คือ รถทัวร์ที่จะเข้ามาตอนนี้คือตั้งแต่วันที่1มีนาคมเป็นต้นไปนะครับตอนนี้บขส.เขามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะก่อนหน้านี้เนี่ยรถทัวร์จะเข้าไปตรงขาเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะฮะที่อยู่ด้านหลังแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ารถเมล์เนี่ยไปรับนะฮะก็คือมีการปรับเปลี่ยนว่ามีรถเมล์เข้าไปรับแต่ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่1มีนาคมต้นไปเขาปิดตรงนั้นแล้วนะตรงนั้นคือไม่ใช้ไม่มีรถเข้าไปแล้วนะฮะเวลาที่รถทุกบริษัทนะครับตอนนี้ย้ำว่าทุกบริษัทเพราะว่าเราสอบถามทางบขส.แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่แค่บขส.อย่างเดียวที่จะมาส่ง ลูกค้าหรือว่าผู้เดินทางเนี่ยที่นี่ทุกบริษัทจะมาส่งที่บริเวณนี้หมดเลยเนี่ยด้านขวามือตรงนี้จะเป็นขาออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นขาออกบางส่วนแล้วก็ตั้งแต่ ช่องชานชาลาที่120ถึง130นะครับจะเป็นรถขาเข้านะครับซึ่งตอนนี้ก็คือเนี่ยเป็นช่วงบริเวณนี้นะครับ เนี่ย123 124 125ถึง130นะครับจนถึง130อันนั้นคือจะเป็นรถขาเข้าซึ่งขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมาจอดอยู่ตรงบริเวณด้านนี้นะครับพอเราลงรถเสร็จปุ๊บ ตั้งแต่ประมาณ น่าจะประมาณแบบ120นะตามที่เขาบอกอะประมาณ120แต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าตรงช่องเนี้ยที่เป็นสีส้มๆนี่นะครับทุกคน เนี่ยสีส้มๆเนี่ย อาจจะเป็น110ถึง120หรือเปล่า <laughs> แล้ว เนี่ยมันมีถึง130ตรงนั้นน่ะอาจจะประมาณแบบ110 120 130ประมาณนี้นะครับรถเขาก็จะมาจอดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับนี่หลังจากนั้นคือพอเราลงรถเสร็จปุ๊บ เราเดินเข้าไป ด้านในได้เลย เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบจุดที่ฝั่งด้านนู้นจะเป็นจุดที่รอขึ้นรถด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุดลงรถก็คือจะมีแบบ จุดด้านหลังๆเนี่ยประมาณ110ถึง130ประมาณนี้นะครับ เขาจะเป็นจุดลงรถ นี่หลังจากที่เราลงรถมาเสร็จปุ๊บเห็นไหมเนี่ยรถมาจอด หลังจากที่ลงรถเสร็จมาเนี่ยเขาจะเขียนป้ายเลยบอกว่า จุดบริการแท็กซี่นะฮะ เห็นไหม ตอนนี้ก็มี จุดบริการแท็กซี่ เราก็เข้าไปด้านในได้เลยจุดบริการแท็กซี่ เข้าไป อันนี้เป็นทางออกนะฮะ นี่เขาจะมีป้ายบอกว่าอุ้ยไฟกระพริบจุดขสมกรถบริการจุดแท็กซี่ออกไปด้านนอกกัน นี่ตามไปเลยตามไปเลย ตามทางไป จุดบริการแท็กซี่ คือด้านนี้ก็ มีแบบว่าห้องน้ำมีอะไรเงี้ยปกตินะในนี้เราอาจจะไม่ได้รีวิวแล้วนะทุกคนเพราะว่าเรามารีวิวบ่อยแล้วนี่จุดบริการแท็กซี่ พอลงรถตรงจุดที่เขากำหนดนะฮะ เดี๋ยวนี้สบายเลยเราจะไม่แบบไม่มีปัญหาแล้วนี่พอมาถึงปุ๊บ จุดบริการแท็กซี่นะครับก็จะมีป้ายบอกเราก็สามารถเข้าไปต่อคิวไปต่อแถวได้แท็กซี่ก็จะมาจอดอยู่ตรงบริเวณด้านนี้นะฮะ นี่เลยจุดบริการแท็กซี่แท็กซี่ service ก็คือขึ้นแท็กซี่จากตรงนี้เพื่อที่จะเดินทางไป สถานที่ต่างๆได้เลยนะครับเนี่ยเขาจะมีแบบตรงจุดนี้เลยตรงอยู่ตรง ประตูอะไรอ่ะไม่เห็นมีเลขประตูเลย นั่นแหละทุกคน อยู่ทางเข้าที่4นะครับนี่ไงทางเข้าที่4ชั้น1นะฮะ เนี่ยเขาจะเขียนหลักๆเลยจุดบริการแท็กซี่แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะครับ ถ้าทางด้านขวามือพอเรามาแบบใครจะขึ้นแท็กซี่ก็มาตรงนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าใครจะไปรถขสมกนี่เลยนะฮะเขาจะมีป้ายบอกว่าจุดบริการรถขสมกนะครับคือมันจะมารวมกับขาออกแล้วนะแต่ก่อนนะขาเข้าขาออกมันอยู่คนละที่ใช่ไหมตอนนี้คือขาเข้าขาออกคือมาอยู่ที่เดียวกันแล้วนะฮะแค่แบบว่า เวลาขึ้นแท็กซี่ก็คือมารอด้านหน้า เดินจากด้านหลังทะลุ ที่พักมาทะลุอันนี้มา อาคารมา แล้วก็ นอกจากว่าเขาจะมีอันนี้แล้วนี่ตรงนี้แต่ว่ารถที่จะดูแล พี่น้องประชาชนของบขส.ก็คือเขาจะให้บริการประมาณช่วงตี 4ถึงประมาณ8 โมงเช้านะครับ อันนี้คือจะเป็นจุด รถเวียน เห็นไหมทุกคน นี่ ตรงนี้ จุดจอดรถเวียนนะครับจะอยู่ตรงนี้แต่ว่ามันจะเป็นรถบัสนะคันใหญ่แต่ตอนนี้คือไม่มีเพราะว่าเขาให้บริการช่วงประมาณตี 4ถึง8 โมงคือเป็นช่วงเวลาที่แบบรถไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยก็คือจะมีรถบัสมาจอดตรงนี้เราสามารถที่จะเดินมาแล้วก็ขึ้นเพื่อที่จะไป BTS ไป MRT ต่างๆได้เลยนะฮะ อันนี้คือเป็นบริษัทขนส่งจำกัดนะครับอ่ะโอเคถ้าสมมติว่าพอเราเดินมาปุ๊บใครจะออกไปขึ้นรถแท็กซี่ข้างนอกก็ได้นะตรงนู้นจะเป็น รถตู้ ไปแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาเดินไป รถเมล์ เหมือนเดิมนะครับ นี่เห็นไหมก็คือ เนี่ย ตรงเนี้ย คือถ้าสมมติว่าเราลงเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เดินเดินทะลุออกมาแล้วก็เดินออกมาด้านหน้ามีจุดบริการแท็กซี่ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะให้บริการอยู่ไปต่อคิวหรือว่าถ้าใครจะไปรถเวียนก็คือเดินตรงออกมาอีกนิดมันก็จะเป็นรถเวียนตอนเช้าที่4 ถึง 8 โมงแต่ว่าถ้าใครจะไปใครไม่ไปรถอันนี้ จะไปรถบขสเอ้ยขสมก ไปขสมกให้เราเดินย้อนกลับไปนะฮะ นี่ <laughs> เดินย้อนกลับไป ก็คือ <laughs> เพิ่งเดินมาจากขสมกไง แล้วก็เดินย้อนกลับไปขสมกนะครับ นี่เลย นี่มันจะมีเป็น ทางไปนะหลังคาเขียวเนี่ยนะ ก็เดินย้อนกลับไป เพื่อที่จะไปขสมก นี่เห็นไหมเขาจะมีป้ายตรงนี้บอก รถโดยสารขสมกนะครับ Public Bus 500 เมตรนะครับ ไปขสมกขสมก อันนี้คือพามาเดิน <laughs> จริงๆจังๆเลยเนี่ย ผ่านศูนย์รับส่งพัสดุนะฮะ แล้วก็ เดินย้อนกลับไป เนี่ยมันต้องมีผ่านคือเดินมาถ้าจะไม่ผิดก็คือมันต้องมีเดินผ่านทางม้าลายตรงนี้นะครับ พอเดินมาปึ๊บ จริงๆอ่ะมันน่าจะเลี้ยว คิดว่าเลี้ยวซ้ายได้นะทุกคน เลี้ยวซ้ายน่าจะสบายกว่าน่าจะแบบ ง่ายกว่านี้ ร้านเซเว่น มีทางเชื่อมรถเมล์ ทางเชื่อมรถเมล์ อ๋อนี่ไปทางซ้าย
เมล์ทางนี้นะคะ
อ๋อ
รถเมล์เดินทางนี้นะครับ
ครับครับครับอ๋อเนี่ยรถเมล์อุ้ยเขาทำทางใหม่ด้วยอ่ะ <laughs> รถเมล์เดินทางนี้ พี่เขาบอกโอ้โหไฟกระพริบไม่ไหว ไหนอะ โอ้ยโอ้ยทางไหนวะที่นี่ทางไหนโอ้ยทางโอ้ยคือลึกลับซับซ้อนแท้ โอ้ โอ้ <laughs> นี่เลยนะครับถึงแล้วรถเมล์ อ๋อนี่ไง เดินยาวไปเลย อ๋อมันจะมีเขากำลังทำอยู่นะครับโอ้อันนี้คือเขาเพิ่งทำวันรู้สึกว่าวันที่1นะ วันที่1มีนาคมเนี่ยเขาเริ่มแบบ ให้เรามาทางฝั่งนี้นะฮะ ไหนดูสิ เนี่ยเดินมาถึงแล้ว รถขสมก.ตอนนี้เขากำลังแบบ ปรับพื้นที่กันอย่างเต็มที่ ไหนลองมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง สาย A1 นี่ไง นี่ สาย A1 นี่คือรถตรงที่ขสมก.ที่แบบว่าอยู่ในหมอชิตนะครับก็จะมีสาย A1 เนี่ยเห็นไหมก็จะมีแบบว่าเป็น หมอชิตท่าอากาศยานดอนเมือง สาย A1 สาย3นะครับ มีสาย5สาย16นะครับ สาย16สาย49วนสาย สาย77นะครับ สาย96นะฮะ แล้วก็สาย134อันนี้สายนี้เรานั่งมาจาก BTS นะครับ สาย136นะฮะ อันนี้เป็นสาย138นะครับ แล้วก็สาย145นะครับ แล้วก็มีสาย204นะฮะ แล้วก็มีสาย509นะครับ แล้วก็มีสาย536นะฮะเนี่ยก่อนหน้านี้ทุกคนคือเขาจะไปแบบนู่นอาคารนู้น ขาเข้า ที่แรกขาเข้าจะไปจอดอาคารนู้นแล้ว ก็ให้เรานั่งรถจากตรงนู้นเพื่อออกไปด้านนอกเลยตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือมาเป็นขาเข้าตรงจุดเดิมนะครับ แล้วก็คือ หลังจากที่ลงรถตรงบริเวณที่เราบอกนะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆออกมาด้านหน้าก็คือนั่งแท็กซี่กลับแต่ว่าถ้าใครจะไปแบบขสมก.ก็เดินตามทางที่เรามาเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่ยืนคุมอยู่แล้วว่า <laughs> เราก็กะว่าจะเดินตรงออกไปนะแต่พี่ก็บอกว่าเอาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงนี้เลยครับอะไรเงี้ยก็คือเขากำลังทำทางอยู่มันจะเป็นแบบว่าเป็นตอนนี้ก็อาจจะเป็น ป้ายไม้สีขาวๆนะก็คือสามารถแบบเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตามทางมาได้เลยนะเขาจะทำเป็นทางเล็กๆมาอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะนั่งรถขสมก.ไปที่ต่างๆได้เลยนะฮะอย่างเช่นถ้าเราจะไปหมอBTS เนี่ยแล้วก็ดูตรงป้ายได้เขาก็จะมีบอกเห็นไหมอย่างเขาจะมีบอกหมดเลยว่า ถ้าเราจะไปเนี่ยอย่างสาย536มันก็จะมีแบบฟึดๆผ่านอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะไป MRT กำแพงเพชรอ่ะเราก็ลง MRT กำแพงเพชรหรือว่าไป BTS ไปอะไรเงี้ยก็คือจะมีบอกอยู่ครับอันนี้509นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าอันนี้มันก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนบ้างบางส่วนนะว่าแบบว่ามีการอัปเดตใหม่เพิ่มเติมแล้วนะถ้าใครบอกว่า ต้องการเดินทางก็สามารถที่จะเดินทางมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปถัดไปเดี๋ยวซันจะพาเดินจากจุดบริเวณรถเมล์ตรงนี้ไปท่ารถตู้นะครับชมในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย